กลุ่มแรกครับคือกลุ่มที่เราจะเจอบ่อยก่อนที่จะเป็นการตีบในหัวใจและหลอดเลือดนั่นก็คือกลุ่มไขมันสูงความดัน
สูง
สูง ถ้าเขาไขมันเกินอย่างเช่นเมื่อกี้มีเคสเกินสัก
ร้อย
สองร้อยห้าสิบอยากจะลดไขมันลงสักหน่อยไม่อยากกินยาเราแนะนำกี่ตัวครับฮาร์ทตัวเดียวก็เอาอยู่นะ คนที่มีไขมันประเภท แอล ดี แอล สูงกินฮาร์ทถ้าเป็นมากๆเยอะๆเช่นสามร้อยเมื่อกี้เจอเคสสอง สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยอัดกี่ซองครับ ฮาร์ทสองซองถ้าต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบอัดซองเดียวแต่ไตรกลีเซอไรด์สูง ฮาร์ทด้วยผสมอูมิด้วยถ้ามีกำลังก็บอกว่าคุณกินฮาร์ทสักสองเดือนสามเดือนนะครับ อย่าใจร้อนเพราะว่ากินน้อยก็ร่างกายก็มีสารอาหารไปช่วยน้อยนะครับ แต่ก็มีมินด้วยทำไมต้องกินมินครับก็ช่วยในเรื่องของความดันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเอ่อเราโทษนะครับอูมิจะช่วยซ่อมแซมเซลล์แต่ว่าถ้าไม่มีวัตถุดิบในการไปซ่อมพวกหลอดเลือดหรือพวกผนังหลอดเลือดที่มันกรอบเนี่ย คือความดันสูงมาเป็นเรื่องของหลอดเลือดแข็งอย่าลืมนะครับฮาร์ทมันจะช่วยเรื่องกรดอะมิโนในเรื่องของการ ในการที่ช่วยให้หลอดเลือดมันยืดหยุ่นขึ้นแต่วัตถุดิบถ้าไม่มีก็ก็ซ่อมไม่ได้ก็อาจจะเสริมได้ดังนั้น เราก็ใช้สามตัวนี้ในการช่วยเขาในเรื่องของ ไขมันสูงความดันสูงได้ส่วนที่สองคือเส้นเลือด ตีบฮาร์ทตัวเดียว ก่อน ถ้าเขามีตีบเยอะ เช่นสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยหมอบอกว่าต้องไปทำบอลลูน ไม่อยากทำบอลลูนทำยังไงครับสองซองสิครับซองนึงจะเอาอยู่ได้ไง ถ้าเกิดว่าตีบเล็กตีบน้อยอ่ะอาจจะซองนึงเอาอยู่แต่กินหลายเดือนแต่ถ้าตีบเยอะต้องสองซองนะครับแล้วก็อาจจะใช้ทำไมต้องใช้อูมิด้วยครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบแล้วไม่ได้กินยาละลายลิ่มเลือดการกินอูมิจะช่วยได้เหมือน เหมือนการกินยาละลายลิ่มเลือดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปลอดภัยกินวันละซองก็พอนะฮะ แล้วก็อาจจะกินอูมิเอ้ยโทษนะครับกินมินได้ถ้าอยากจะเสริมสุดท้ายตีบเอ่อโทษนะบอลลูนไปก็คือ หมอบอกจะต้องทำแล้วหรือทำไปแล้วแปลว่าเขามีภาวะเกิดกังของ
อืมไปแล้ว
การตีบการตันอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ย ผมแนะนำครับต้องสองซอง คือเข้าไปพาร์ทมาแล้วควรกินเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นในจุดอื่นอีก
เป็นอีก อืม
บอลลูนแล้วขดลวดแล้วก็ไม่จำเป็นที่บอกว่าวันนี้คนขดลวดแล้วกลับมาเป็นอีกนะครับหนึ่งในสาม จุดเดิมด้วยการกินป้องกันก็ดีกว่านะครับคนที่เป็นมาแล้วเนี่ยก็ควรที่จะกินไว้นะครับก็คือแต่ว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยกลุ่มทำบอลลูนบายพาสแล้วผมไม่แนะนำอูมิ เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เขาจะถูกบังคับกินยาละลายลิ่มเลือดปริมาณเยอะ
เยอะอืม
ติดต่อกันดูแล้วเพราะว่าเมื่อมีขดลวดไปอยู่ในหลอดเลือดเราเขาต้องกินยาเลือดเพราะเดี๋ยวไม่งั้นมีอะไรไปอุดตันเพราะว่า มันเป็นวัตถุแปลกปลอมนะฮะมันมีอะไรไปอุดตันเนี่ยกลายเป็นภาวะเส้นเลือดอุดตัน รั่วไปที่ยังจุดที่สำคัญเช่นเส้นเลือดสมองอีกนะครับก็ซวยเลยนะครับไม่ต้องกินอูมินะครับกินยาเลือดนั่นแหละนะครับเพราะหมอจะให้กินโดสที่สูงนะครับ กินฮาร์สองซองแล้วก็มินนะครับดังนั้นก็
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.